สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
กลับมาอีกครั้งอาการ Reaction Animation เรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสอง
สำนักถังเลิศภพจบแดน
อี พี หนึ่งร้อยสิบห้าจ้า
เย้
จะพูดออกมาตัวติดอยู่ที่คอ
ต้องเออฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วแต่หายไปไหนไม่รู้
เนาะไปดูนิ่งดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะได้ดูคลิปก่อนใครกันถึงพิเศษมากมายรออยู่ใน
Playlist Exclusive for Member จ้า
และมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจเราด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณ วี ที วี ด้วยครับผม
ครับผมไปดีกว่า
ไปจ้า
ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้า
สุสานแม่
สุสานของพวกวินเอ๋อภรรยาผู้เป็นที่รักใต้ห้าวลี่เข้ามาเยี่ยมท่านแล้ว ท่านแม่ ไม่ต้องห่วงนะ ข้าจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นเองว่าลูกชายท่านแกร่งกว่าเขา เรื่องไหนที่เขาทำได้ ข้าก็ทำได้เหมือนกัน สักวันข้า จะกลับมาอย่างสมศักดิ์ศรี กลับไปคฤหาสน์ในยุคพยัคฆ์ขาว เพื่อทวงความเป็นธรรม
กดพ่อไม่หายเลย
ข้าจะแข็งแกร่งขึ้น ข้าจะแข็งแกร่งกว่าเขาสิบเท่าร้อยเท่า ต้องทำเช่นนี้ ข้าถึงจะปกป้องคนรักได้ ปกป้องตงเอ๋อได้
โอ้สวยมาก
เร็วเราทำเรื่องเกณฑ์ทหารแล้วแต่ทำผมไม่ทันเนอะ
เจ้าพวกป้าจากจังหวัดสุริยันจันทรากองทัพเกณฑ์ทหารแล้วเขาอยากไปรบกับพวกมัน
ว่าไอ้วุ้นเส้นเขาอยากไปด้วย
มาเราไปสมัครเข้ากองทัพไปสู้กับพวกสุริยันกัน
เขาด้วยด้วยข้า
ต่อแถวกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
การทดสอบ
เป็นทหารระดับสาม
ใครจะยกกันนั้นได้
ข้าผ่านวะ ไม่นึกว่าคนจะสมัครเยอะแบบนี้ทดสอบทีละคนมันช้าเอาทีละห้าคนเลย ขอดูบัตรประจำตัวหน่อยเออนี่ครับ เจ้าชื่อเก๋อต้าจ้วง อายุยี่สิบสาม
ที่อยู่เมืองซีลู่อาชีพแบกหาม
ไปทางนั้นหาหินที่เจ้าพอจะยกได้แล้วยกให้เราดูหน่อย
หินสามก้อนแรกเป็นของพี่น้องข้านะ
ไหวเปล่าใครยกได้
ก้อนไหนเลย ก้อนแบบสุดท้าย
ไม่ไหวถังตรงคนเมืองซื่อเย่อาชีพชาวนา
เพราะคือพระเอก
ก้อนใหญ่แล้ว
อ๋อ
ได้หรือไม่หรือจะลองรอบหน้า
ชาวนาชาวนา
ข้าจะลองดู
ยกได้อยู่แล้วจ้า
ที่สุดนั่นจนป่านนี้ยังไม่มีใครยกได้
หล่อจริงใส่ชุดแบบชาวบ้าน
เขาเรียกว่าอะไรลากไซปะเออลากไซ
สุดๆนี่ยกได้
อืม
โอ้ย
แหมมึงยกอันเล็กสุดมึงภูมิใจเนาะ
นี่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
โอ้ย
โอ้ย
ได้
โอ้ยคุณพี่เก่งอยู่นะ
โอ้ย
ชิวเกิน
เยี่ยมสนุกที่แข็งแรงบึกบึนกำลังเหนือล้น
ที่คนแรกมึงภูมิใจอะไรเอ่ย
โอ้ยล่อว่า
สวยสอบผ่านทหารระดับสาม
ระดับอะไรเดียว
เจ้าต้าพังสอบผ่านทหารระดับสาม
สามก้อนแรกเป็นระดับสาม
ใช้ได้แรงดีใช้ได้เดลต้าจูสอบผ่านเป็นทหารระดับสอง
สอง
ครับ
หนึ่งไปเลย
ถังตรงสอบผ่านทหารชั้นหนึ่ง
โอ้โหเก่งจังเลย
หล่อมาก
ทีนี้เบาเกินไปอย่าควบคุมแรงได้ไม่ดีนะ
โอ้ แรก
รับเหลือ
เอาทหารใหม่ข้าคือหัวหน้ากองร้อยที่สองกองพันที่สามกรมทหารที่เจ็ดกองทัพสำรองที่หกชื่อจวงเทียน สามเดือนจากนี้ไป
กองยาวมากครับ
คนดูแลทหารใหม่
กูต้องรู้ไหม
ขอบอกก่อนว่าการฝึกของข้าจะฝึกเข้มงวดมากถ้าการฝึกทหารใหม่ในสามเดือนต่อจากนี้คนใดไม่ผ่านเกณฑ์ก็เก็บข้าวของแล้วไปซะ
เอ๊
ตอนนี้จงไปที่ลานฝึก
เดินยากอยู่
ข้าจะไปเดินทางแล้ว ค่อยๆสะสมผลงานไต่เต้าขึ้นไป
สุดยอด
ทหารใหม่ถังตรงคนนี้เก่งกว่าที่ข้าคิดเอาไว้มาก ทุกคนรวมตัว ถังตรงออกมา แสดงฝีมือได้โดดเด่นตั้งแต่เข้าค่ายจึงแต่งตั้งให้เจ้าเป็นหัวหน้าโรงทหารหนึ่ง
รับทราบ
ชื่อพวกเราหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้อิจฉาเลยกระติก
เก่งมากเลยนะ
ท่านแม่ ท่านดูสิ ข้าจะใช้ฝีมือของตัวเองพิสูจน์ว่า ข้าแกร่งกว่าคนคนนั้น
นอนไม่หลับเลยยุงก็เยอะ
นอนกันแบบ
อีแมลง
ร้อนจนแทบละลายแล้ว
ได้เลย
หลับ เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน
ยุงก็กัดเหลือเกินนี่
มาจริง
สหายทุกท่าน เราต่างก็มาเป็นทหารใหม่เหมือนกันต่อไปก็เป็นสหายร่วมรบแล้ว พวกเจ้าตั้งใจสมัครเข้ามา คงไม่อยากเป็นแค่พลสำรองหรอก ที่อยากเป็นทหารรบ เราต้องเก่งกว่าทหารใหม่กองร้อยอื่น และสิ่งที่สำคัญก็คือความสามัคคี
คนอื่นมัน
หลังจากนี้เราจะร่วมเป็นร่วมตายและสร้างผลงานให้ปรากฏในสนามรบ
พูดดีมากเลยข้าเขือต้าจวงเห็นด้วยคนแรก
คิดว่าจะเป็นหัวหน้าจริงๆเหรอ
อีก่างก้อนสาม
ทุกคนต่างเป็นทหารใหม่ เจ้าอะ
อยากจะด่วนปะล่ะ
มีสิทธิ์อะไรมาสั่งพวกเรา
ฮะไม่แล้ว
แหงมาวินเข้ากองไฟ
อยู่นี่ ทุกคนอย่าไปสนใจ
อย่าพึ่งไป
เฮ้ย อยากตายเหรอเฮ้ย
ข้าคือหัวหน้ากรมทหารหนึ่ง ที่พูดไม่ใช่คำแนะนำ แต่เป็นคำสั่ง
ข้าจะฟังคำสั่งจะเป็นหัวหน้าโรงทหาร
ดับไฟเข้านอน
รับทราบ
โอ้ยหัวข้า
ไอ้เงาหมู เสียงปลุกน่าเอ็นดู
หลับไม่คิดตื่นเลย
หัวหน้าออกไปแล้วนะ
ไปแล้วนอนเตียงล่างก็ไปแล้ว
เมื่อวานข้าเห็นแล้ว ทหารใหม่คนนี้มีพลังวิญญาณอยู่ ทำไมวิญญาจารย์ถึงมาไต่เต้าจากระดับล่าง นอกจาก
โรงทหารหนึ่งสายสามนาทีหากไร้ระเบียบให้เพิ่มการฝึกเป็นสองเท่า
สั่นแบบเห็นแล้วสั่นแทน
จริงแขนไม่มีแรงอย่างเรา
ขาก็ไม่มี
โอ้ยน่าอย่างนี้ ปูแครบปูแครบ
ไม่ได้
เยี่ยมมากขอลาค่ะอีสัตว์
ท่านี้คือขาสั่นหนัก
ทำไมหมอนี่ถึงใจเต้นเร็วนะ หรือว่า
เพราะว่าผู้บัญชาการจบการฝึกซ้อมทุกคนยืนตรง ท่านนี้คือท่านซุยอินผู้บัญชาการกองร้อยที่สามกองพลที่เจ็ดกองหนุนที่หกของเรา
ชอบเหรอแก้มแดงเลย
ใจเต้นแรง
ทหารใต้การบัญชาของผู้การซุย
หัวหน้าจวงทหารใหม่ฝีมือเป็นยังไง
ไอ้ได้ คุณภาพโดยรวมอาจดูธรรมดาแต่มีเมล็ดพันธุ์ดีอยู่บ้าง พวกเจ้าสองคนออกมาดิ เอาละตั้งแต่วันนี้ไป ถังตงเจ้าคือหัวหน้ากองหนึ่ง ใต้บัวหลีจะเป็นรองหัวหน้ากอง ช่วยถังตงดูแลกองหนึ่ง
รับทราบ
ได้เลย
เลิกแถว
อ๋อเขาเป็นตระกูลใต้เหมือนกัน
ใต้ลั่วหลี
แสดงว่าต้องมีความเกี่ยวข้องกับเขาอยู่ด้วย
ทำไฮไลท์ว่า
นี่ก็ว่าอยู่บ้านนั้นชอบเป็นหัวสีทองอะ ตอนนี้เหรอ
อุ้ย จริงเหรอ
ท่านแม่เขาไม่เป็นไร
หัวทอง
อ๋อ ลู่หลี
นี่ไง
อุ้ยใช่
ท่านแม่ ฮะ ข้าวิ่งไล่จับผีเสื้อเลยชนเจ้าเข้า ขอโทษด้วยนะ เจ้าคือ ว่าอุ๋นเอ๋อ ท่านคือ ดัชเชสบอกว่าเจ้าไปจากที่นี่แล้วนึกไม่ถึงว่าเจ้ายังอยู่ เร็วเจ้ารับมันไว้สิ ไม่ข้ารับไว้ไม่ได้ หากว่าดัชเชสรู้เข้า
แม่ดี
เจ้ารับไปเถอะ ลูกของเจ้าชื่อว่าอุ๋ยเฮาสินะ เขากำลังเติบโตต้องการการบำรุง ลู่หลีมานี่เร็ว เรียกพี่สิ พี่ ท่านพี่
น่ารัก
ไว้ข้าจะมาอีกอยากให้ช่วยอะไรก็บอกนะ อ๋อ
น่ารัก รู้แหละ หายไปไหนเนี่ย
ต้องกลายเป็น
ให้ข้าเดานะเหตุผลที่มาเป็นทหาร หนึ่งเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับอายุพยัคฆ์ขาว และสอง น่าจะเพื่อผู้บัญชาการสวีอินคนนั้น สวีอินคนนั้น น่าจะมาจากราชวงศ์ซิงหลัวสินะ เจ้าต้องการที่จะสร้างผลงานเพื่อได้ตำแหน่งเทียบกับนาง
เจ้าเป็นใครกันนะ คนของท่านพ่อเหรอ
แววตาที่ชอบใครมันปิดไม่มิด มาสิ พิสูจน์ความมุ่งมั่นให้ดูหน่อย
คนที่ไม่ได้เป็นวิญญาจารย์จะกล้ามาท้าสู้อีก
ลองดูก่อนจ้า
ดูวงแหวนนะคะ โอ้ย
บุกเล็กจากมังกร คิดว่าฝีมืออย่างเจ้า จะเอาชนะข้าได้เหรอ
โอ้โห
โอ้
เล่นกันจริงอยู่
พยัคฆ์ขาวตัวจำเลย
จากยุคพยัคฆ์ขาวของไต้ลู่หลีทรงพลังเหลือเชื่อ รู้สึกเหมือนพลังจิต
พยัคฆ์กันหมด
พยัคฆ์ เขายังไม่โชว์ของเขาเอง
ไปได้ยังไง คุณไม่ได้เป็นวิญญาณจารย์ทำไมถึงแกร่งขนาดนี้
วิญญาณยุทธไม่ใช่ทุกอย่าง
ไม่มันคือผู้ชายของยุคพยัคฆ์ขาวจะแพ้คนไร้นามเป็นเจ้าได้ยังไง
ยุคพยัคฆ์ขาว ไอ้ยุคพยัคฆ์ขาวมีอะไรดีล่ะเจ้าจะใช้ชีวิตอยู่ใต้เงาเขาตลอดไปเหรอ
ใครอยู่ตรงนั้น
อุ้ย
บอมมาก
น่วม
ตะบักตะบอมมาก มาแล้วผมสั้นสุดสวย
เออต้อง
ไม่อยากเห็นหน้า
อย่าเรียกข้าแบบนั้น ตอนนี้ข้าเป็นผู้บังคับบัญชา
ขอรับท่านผู้บัญชาการสุยอิน
อยู่ในกองทัพห้ามทะเลาะกัน พวกเจ้ามีเรื่องอะไรกัน
ผู้บังคับบัญชาสุยนี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเราโปรดอย่าเข้ามายุ่ง
กล้าขัดคำสั่งข้าเหรอ
วันพลังสุด สนุกเลย
ไม่ได้
วินเนอร์ โกรธแค้น
ข้าจะปกป้องเจ้าเอง ปกป้องเจ้าให้ได้
ดูเป็นร่างคลั่ง
วิญญาณยุทธแปรผัน เป็นอย่างที่คิดเลย วิญญาณยุทธของใต้ลู่หลีพลังโจมตีและพลังจิต เป็นฝึกวิญญาณยุทธที่สืบทอดมาของยุคพยัคฆ์ขาว แม้พยายามแค่ไหนก็ได้ผลแค่เพียงครึ่งเดียว ยังมีแรงกระตุ้นจากภายนอกมากระตุ้นพลังจิตในวิญญาณยุทธ ความแข็งแกร่งถึงจะพุ่งทะยานขึ้น
เดี๋ยวได้ช่วยกันฝึก
ทำไมต้องทำร้ายลั่วหลี เจ้าเป็นใครกันแน่ ถึงแข็งแกร่งนัก หรือเป็นไส้ศึกของสุริยันแฝงตัวเข้ามา
เจ้าห่วงเขามากเลย ข้าก็มีคนต้องห่วงเหมือนกัน
เออ
ไม่นะ อย่า อย่า อย่าทำร้ายนาง ใต้รั่วหลีระดับที่เปิดตัวระดับสามสิบสอง
น่ารัก
หล่อนะ
สุยหวินระดับที่เปิดตัวระดับสี่สิบเอ็ด
จบ
แล้ว
จบ
จบแล้วทุกคน อันนี้แบบ
แบบรวดเร็ว
เออรู้สึกมันเร็วมากเลยอ่ะเออ
เป็นการเหมือนเป็นอีกเส้นเส้นเปิดเส้นเรื่องใหม่แล้วแล้วก็เปิดตัวละครใหม่อีกสองตัวที่เหมือนเราเคยเห็นเขาตอนมันไม่เคย
ไม่เคยเห็น
แต่ว่า
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเห็นเนาะ
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เลย react ฉบับเงียบเลยทุกคน
คือกำลังแบบ
น่าจะเป็นแบบมาแนะนำให้เรารู้ว่าอ๋อจริงๆเขารู้จักกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วนะ
แต่ก็แบบแยกย้ายกันไปเติบโต
จะมีแค่ฝั่งพระเอกแหละที่จำได้เพราะนี่มันเป็นแบบเดบิวต์ใหม่ไงหมายถึงเขาไม่ได้ใช้ชื่อเดิมไม่ได้แบบ
ใช่
ปิดบังตัวต
ก็คือ
ที่เป็นชาวนาจ้ะชาวไร่ชาวที่อะไรนะ
ถังตรงไม่รู้เป็นชาวอะไร
ชาวอะไรสักอย่างใส่งอบมาแล้วก็มาออดิชั่นออดิชั่น
ยกหินปึ้ง
ได้เป็นหัวหน้าเลย
จบ
อันดับหนึ่งก่อนอันดับหนึ่งก่อนแล้วพอสักพักหนึ่งโชว์ skill
ได้เป็นหัวหน้า
ได้เป็นหัวหน้าแต่อันเนี้ยรู้สึกว่า มันน่าน่าติดตามนะเพราะเพราะว่าพอเขาได้มาเจอกันอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับรู้ว่าวิทำไมแกมีพลังอะไรเวอร์จังเลยอะไรอย่างเงี้ยแกเป็นใครมาจากไหนอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ใช่ก็น่าจะค่อยๆคิดว่าน่าจะเป็นมิตรภาพที่ดีนะแต่รู้สึกว่าเขาไม่ดูเป็นศัตรูกันขนาดนั้น
ไม่หรอกเพราะว่าบ้านเรากับบ้านไปญาติดีกันอยู่ละ
ใช่
เดี๋ยวต้องอาจจะต้องแบบได้ฉลงเฉลย
จริงๆคือเป็น feel แบบลูกพี่ลูกน้องกันคือมีพ่อคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ตอนเด็กๆก็แม่เขาก็ทำดีกับแม่เราไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เป็น dream team ที่ดีในค่ายนี้แหละ
จริงแล้วนี่รู้สึกว่าเขาแบบสังเกตการออก action ของไอ้เจ้าลั่วหลีใช่ไหมตะกี้ชื่ออะไรหลีหลีสักอย่างเออนั่นแหละทุกคนเราก็รู้สึกว่าเขาน่าจะช่วยแนะนำ
ช่วย
อะไรแบบนี้ได้เออรู้สึกว่ามันมันมีดูมีจุดบกพร่องอะไรบางอย่างที่ที่ตาพระเอกเราพูดตะกี้
ในการที่เขาใช้ควบคุมวิญญาจารย์อะไรไม่ได้มันจะมีอะไรบางอย่างที่เขาบอกเนาะแบบ
ใช่นี่เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นมิตรภาพดีๆความสัมพันธ์ดีๆที่เกิดขึ้นแต่ว่าอะไรที่ทำให้พระเอกแบบเหมือนกับจะทำให้น้องผู้หญิงจำอะไรไม่ได้หรอหรืออะไรสักอย่างตะกี้นี้ก่อนจะจบไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรทุกคน
จริง
ก็ต้องมาลอง
จะยื่นมือ
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอ๋อลุกขึ้นมาจ้า
แต่นี่เขาก็ยังไม่ได้โชว์ว่าตัวเองมีวงแหวนอะไร
ใช่ตอนนี้คือเป็น nobody
ใช่
มาแบบไม่มีอะไร
ไม่ได้มาเปิดเผยอะไรทั้งนั้น
ความสามารถนี่คือล้นเหลือ
จริงเป็นที่ประจักษ์เป็นยากมากเวอร์สุดๆ
แล้วก็เลยแบบอยากรู้แล้วนะว่า การที่เขาเข้ามาเขาจะมาพิสูจน์อะไรและเขาต้องการอะไรเพื่อที่จะได้ไปทำอะไร เพราะว่าดูแล้วจากระดับตอนท้ายคือสามสิบแบบจนจุ่มๆอยู่อ่ะยังแบบ
อ๋อสามสิบสามสิบกว่ากว่าตะกี้เนาะเขาเขาน่าจะเข้ามาเพราะเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองอะไรบางอย่างแหละกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้อยากแบบพึ่งใบบุญพ่อให้ตัวเองเติบโตอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ใช่
ก็แบบรักเธอจ๋า
เอออยากให้ไปเท่าเธอ
อยากจะอยู่ในจุดที่
พิสูจน์ตัวเอง
เหมาะสม
เทียบเท่ากับเธอ
จริงให้ตัวเองรู้สึกว่ากูเหมาะสมนะโว้ยที่จะอยู่เคียงข้างเธอ
แบบไม่ได้มาง่ายๆอะไรแบบเนี้ยทุกคน
น่าจะเป็นคู่ที่น่ารักอยู่
ใช่ส่วนพระเอกก็คงจะอยากทำอะไรบางอย่างเหมือนกันทุกคนถึงการเข้ามาแบบสู้แล้วก็เหมือนกับจะทำเพื่อแบบให้แม่เห็นว่าแบบในยุคพยัคฆ์ขาวมันก็เท่านั้นแหละอะไรประมาณนี้ก็ต้องมารอดูกันทุกคนว่า
จริง
ตอนต่อไปจะเป็นยังไง
น่ารักเลยอ่ะ
เออจริงถือว่าเป็นสองคนที่เดบิวต์มาแล้ว character ดีดีชอบก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเล่ากันไปในทิศทางไหนยังไง
ใช่
เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย